นับถอยหลังอีกไม่เกิน สาม วันแล้วนะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ณ ทรูไอคอนฮอลล์ไอคอนสยามครับโดยแนวโน้มขณะนี้ความเป็นไปได้ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้รับรางวัลเป็นปีที่สองมีอยู่สูงมากเลยทีเดียวครับและพ่อโจก็มีความเคลื่อนไหวแบบนี้
นะออศรีสะเกษเนี่ย
ส่วนคมชัดลึกคมชัดลึกก็รอลุ้น ใช้คำว่ารอลุ้น
ว้ายแรงมาก
ใช้คำว่ารอลุ้นดีกว่า
อุ้ย วันที่ประกาศวันที่
สิบสี่ไง
ตัดชุดรอ
สิบสี่นี้
สิบสี่สิบสี่นี้รอลุ้น
ครับต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราเราจะไปเจอกันอย่างแน่นอนอุ้ยพ่อตื่นเต้นเลยนะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับแน่นอนว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับนับถอยหลังอีกไม่เกิน สามถึงสี่ วันนี้นะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ True Icon Hall ไอคอนสยามครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่เปิดโหวตมานานนับกว่า สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมาครับซึ่งแนวโน้มใครที่จะได้รางวัลก็มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาครับแต่นนอยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้รับรางวัลนี้สูงมากทำไมต้องบอกแบบนี้ครับก็ตั้งแต่ระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนที่มีการเปิดโหวตมามีเต็งหนึ่ง สอง สามเนี่ยมีไม่กี่คนที่ได้เห็นผ่านตากันมาตลอดระยะเวลาการเปิดโหวตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องไรอันกาดบัณฑิตน้องยูริโตเกียวมิวสิกแล้วก็นี่แหละครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโดยคะแนนแต่ละสัปดาห์ครับก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่หนึ่งที่สองที่สามในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่า เว็บไซต์คมชัดลึกอวอร์ดรวมไปถึงคะแนนหลังบ้านที่มีการเปิดให้ดูกันอย่างต่อเนื่องทาง เอส เอ็ม เอส และ ไลน์ Shopping ครับนั่นก็อยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือหนึ่งในสามแน่นอนที่จะได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ไอคอนสยามในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับและแน่นอนว่าพ่อโจก็แง้มออกมาแล้วว่ารอว่าขอให้ เอฟ ซี เนี่ยลุ้นไปด้วยกัน สิบสี่ พฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะได้รับรางวัลนี้ก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยใจจดใจจ่อแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันซึ่งแน่นอนว่าทางคมชัดลึกอวอร์ดก็ได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทางเพจอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการอัปเดตการเข้าร่วมงานแล้วก็รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการร่วมงานนะครับโดยล่าสุดนะครับก็ได้มีการเปิดเผยการลงทะเบียนทุกโซนนะครับโดยงานนี้จะเริ่มขึ้นน่าจะเริ่มการประกาศรางวัลในช่วงค่ำของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้ หกสิบแปด นั่นเองครับโดยแบ่งแยกออกเป็น สาม โซนนะครับ โดยโซนที่แจกสิทธิ์ เจ็ดร้อย ที่นั่งเนี่ยนะครับ ก็จะมีการให้เข้ามาเชียร์ศิลปินในฮอลล์ได้ งานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับ โดยเงื่อนไขการเข้าร่วมงาน แน่นอนว่ากำหนดระยะเวลาการเข้าร่วมงานลงทะเบียนตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นมาเลยนะครับ โดยโซนที่นั่งนะครับในฮอลล์ก็จะมีการให้เข้าตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปเลยหากคนใดนะครับเข้าฮอลล์ไม่ทันตามเวลาที่แจ้งก็จะสามารถเข้าฮอลล์ได้อีกครั้งในเวลา สิบเก้านาฬิกาก็สามารถที่จะเข้าไปตามจุดที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้ครับ ส่วนโซน วี ไอ พี เชียร์ศิลปินดาราติดพรมแดงกันเลยทีเดียว พร้อมร่วมงานประกาศผลรางวัลนะครับ โดยโซนนี้โซน วี ไอ พี นะครับก็จะลงทะเบียนตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเข้าพื้นที่โซนพรมแดง สิบห้านาฬิกาแล้วก็เข้าฮอลล์ประกาศรางวัลเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ ส่วนโซน วี วี ไอ พี เรียกได้ว่าโคตร วี ไอ พี เลยก็ได้ครับกับโซนนี้ แน่นอนว่ากิจกรรมโซนนี้ก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์ผ่านทางที่จะซื้อสินค้าจากทาง ไลน์ Shopping เช่นเดียวกันครับกำหนดการของการเข้าร่วมงานในโซน วี วี ไอ พี นะครับก็คือลงทะเบียนตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเข้าพื้นที่โซนพรมแดงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็เข้าหอประกาศรางวัลเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับคมชัดลึกก็ได้ประกาศไว้แบบนี้นะครับแน่นอนครับว่าใครที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมงานได้บัตรในประเภทไหนมาก็ขอให้เผื่อเวลาในการเดินทางที่จะเข้าไปร่วมเชียร์ร่วมชมศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะครับส่วน เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีข้อเสนอแนะแบบนี้ให้เผื่อเวลาในการเดินทางครับเพราะว่าไอคอนสยามค่อนข้างที่จะรถติดเลยทีเดียวในช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆช่วงค่ำๆแล้วก็ประกาศในช่วงค่ำก็น่าจะรถติดพอสมควรครับก็อยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้พร้อมนะครับหากจะเดินทางไปเชียร์ลูกในเวทีที่ฮอที่ True Icon Hall ไอคอนสยามนั่นเองสิ่งที่นนอยากจะบอกนะครับก็คือการลุ้นรางวัลก็ลุ้นแล้วแต่ลุ้นว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับพ่อโจเนี่ยจะไปร่วมเดินพรมแดงหรือไม่อันนี้ความเป็นไปได้ก็น่าจะมีสูงครับเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งน่าจะติดหนึ่งในสามในเรื่องของการที่จะประกาศรางวัลในสาขา เค เอ สาม ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนั่นเองครับแน่นอนว่าการไปร่วมงานและไปลุ้นเอาหน้างานเนี่ยมันมีความตื่นเต้นมากกว่าอย่างแน่นอนและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างที่นอนพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละครับมีความเป็นไปได้ที่จะได้รับรางวัลสูงมากติดหนึ่งในสามคะแนนเบียดเสียดกันมาไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Shopping เอส เอ็ม เอส อ่า Facebook TikTok หรือว่าโหวตผ่านทางเว็บไซต์ครับเบียดเสียดกันมากับน้องไรอัน กาดบัณฑิตแล้วก็น้องยูริโตเกียวมิวสิกแล้วก็น้องอาอายมีแซงขึ้นมาในช่วงโค้งสุดท้ายบ้างเล็กน้อยในช่วงของ เอส เอ็ม เอส อ่าในช่วงของการประกาศรางวัล เอส เอ็ม เอส นั่นแหละครับก็ทุกคนในหกคนเนี้ยต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมงานมีสิทธิ์ที่จะไปเดินพรมแดงในงานเหมือนปีที่แล้วครับที่น้องอ่า ยูกิไหทองคำครับได้ไปเข้าร่วมงานและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็อยู่ในสาขานั้นด้วยก็ไปลุ้นเอาหน้างานว่ารางวัลจะออกไข่จะออกหัวจะออกก้อยก็ต้องลุ้นกันครับแต่แน่นอนว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องเอาใจช่วยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่แล้วใช่ไหมครับเช่นเดียวกับนนท์ครับซึ่งนนท์ก็ตื่นเต้นมากพอสมควรกับเรื่องนี้จึงได้มีโอกาสทักไปถามเพื่อนนักข่าวด้วยกันที่อยู่ในเครือของเนชั่นนะครับและคมชัดลึกอวอร์ดก็คือสื่อมวลชนที่อยู่ในเครือของเนชั่นเช่นกันนนท์ก็เลยทักไปถามว่าเป็นยังไงบ้างกับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งนี้เพื่อนที่อยู่ในเครือเนชั่นเขาก็ตอบมาแบบนี้ครับว่า ลองทักไปถามดูแล้วเขาก็บอกว่าไม่อยากจะให้ข่าวหลุดเลยอยากจะให้มีการประกาศพร้อมกันหรือว่าใกล้ๆวันจริงๆถึงจะมีการส่งสัญญาณว่าใครได้ไม่ได้แต่แน่นอนว่ายังไม่อยากบอกยังไม่อยากบอกในตอนนี้ว่าใครได้ไม่ได้เพราะว่าวงในเขาปิดความลับมิดชิดจริงๆนั่นก็มีโอกาสทักไปถามได้พอประมาณนี้นะครับและเพื่อนๆเขาก็บอกว่าหากจะมาร่วมงานก็มาได้นะในฐานะสื่อมวลชนแล้วก็มาทำข่าวร่วมกันโปรโมท รางวัลนี้ไปด้วยกันนั่นก็ต้องดูอีกทีว่าจะมีโอกาสว่างไหมเพราะว่าเราไม่ได้อยู่สายงานเราไม่อยู่ในงานตรงสายของโต๊ะบันเทิงโต๊ะบันเทิงอาจจะไปแต่ว่านั่นอยู่ในส่วนของเศรษฐกิจแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงค่ำหากไม่ติดงานประชุมหรือว่างานอะไรที่มันเร่งด่วนก็อาจจะแวะไปเหมือนกันแต่แน่นอนว่าถ้าเท่าที่ถามเพื่อนเขาบอกว่าปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนแล้วก็รางวัลก็ใกล้ๆงานหรือว่าใกล้วันหรือใกล้ชั่วโมงที่จะประกาศเลยถึงจะได้รับทราบรู้กันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งของแต่ละสาขาและแน่นอนว่าพ่อพ่อแม่ก็ต่างลุ้นกันตัวโก่งเลยทีเดียวว่าลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้รับรางวัลไหมและนั่นก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเราจะรู้ผลไปด้วยกันลุ้นผลไปด้วยกันแต่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับรางวัลมีสูงมากเนื่องจากการประกาศรางวัลการประกาศผลแต่ละสัปดาห์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่าเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์สูงมากกว่าทุกคนครับแล้วก็ต้องลุ้นกันว่าโค้งสุดท้ายใครจะทุ่มโหวตกันได้ถึงมากกว่าต้องยอมรับว่ารางวัลนี้ใช้งบประมาณสูงมากแต่แน่นอนว่ามันก็ต้องแลกมากับความภาคภูมิใจที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อุตส่าห์รักอุตส่าห์เชียร์และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะไม่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผิดหวังรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ต่างให้กำลังใจต่างเชียร์ต่างโหวตแน่นอนว่ารางวัลอันทรงคุณค่านี้คาดการว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นของลูกสาวอีกปีหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ทูไอคอนฮอลล์ ไอคอนสยามในช่วงค่ำของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ และหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับวงการหมอลำเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือหนังคายอ้อต้องย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งจะฉายพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เตรียมตัวกันให้พร้อมเช่นกันครับ และคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก อยากจะมาแชร์ข้อมูลเบื้องต้นที่ได้รับข่าวสารจากเพื่อนๆมา แล้วก็ข้อมูลที่พ่อโจยมนินทร์มีการเคลื่อนไหวล่าสุดนั่นเองกับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด และคลิปนี้นั่นขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ